ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่แยก บางบอนนะครับหรือตลาดบางบอนถนนบางขุนเทียนนะครับ ตัดกับถนนเอกชัยนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็มีจราจรนะครับนาย สองนายนะครับ อ่าตรงนี้ ต้องทุกคนต้อง ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายกฎจราจรนะครับเพราะว่านายตำรวจนายนี้นะครับชอบมา อ่ายืนดักนะครับอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ใช้วิธี นะครับ ออกใบสั่งบ้างนะครับมีใบกระดาษขาวๆบ้างนะไม่รู้ว่าเป็นใบ อะไร อ่า นี่ครับเขาจะใช้วิธีแบบนี้แหละครับนะดูว่าจะมีการซ้อนท้ายกันไปไหมนี่นี่แหละครับคือวิธีของตำรวจสน.บางขุนเทียนนะครับไปแล้วเห็นไหมหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่นะครับให้เข้าไป นะ เห็นไหม ตำรวจทำได้ครับนะมันทำได้ทุกอย่างแหละนะ ทำอะไรถูกต้องไปหมดเลยครับ ไปแล้ว นี่การจราจรติดขัดนะแทนที่จะมาอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน นะก็มายืนจากดื่มซุ่มนะครับอยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหมรถ จอดกีดขวางนะครับเอามาจอดไว้เห็นไหม เห็นรถคัน ที่ไรเดอร์ไหมครับนี่ครับ มาจอดกีดขวางไว้นะครับแทนที่จะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนชาวบางบอนนะครับ เนี่ยก็มาทำแบบนี้แหละนะมันง่ายดีเนาะตำรวจเนาะทำได้ทุกอย่าง ชีวิต นะครับการจราจรนะครับทั้งขาออกขาเข้านะก็ติดสัญญาณไฟก็ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับในบริเวณตรงนี้ถือว่าใช้ฝั่งด้านนี้นะครับด้านนี้ก็ติด นะครับการจราจรก็ ติดเฉพาะมันเป็นไฟแดงนะครับตลาด นะใครที่ผ่านมานะครับในแยกนี้ บริเวณตรงนี้นะครับก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับไม่งั้นคุณโดนแน่นอนนะครับถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดขันวินัยจราจรค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับบริเวณตรงนี้ อันนี้ผมก็อยากจะฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวย่านบางบอนนะครับให้ทุกคนได้รับรู้และได้รับทราบนะครับจะไม่ได้โดนใบสั่งนะครับก็ว่าเจ้าที่ตำรวจไม่ได้นะครับเพราะว่าตำรวจเขาก็ทำถูกต้องนะครับจับความผิดซึ่งหน้าแต่ บางทีเราก็ไม่อยากจะเข้าไปถามอะไรเยอะนะครับผมก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับชาวบางบอนแล้วก็พี่น้องชาวเมียนมานะครับใครที่มี ใบขับขี่แล้วก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าชาวเมียนมาดูผมค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับมี อ่า เอฟ ซี นะครับมาดู อ่ะโอเคนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ